แกคือปล่อยควาย
เป็นไปได้เลย มา ไปปล่อยเอง นี่นะมาเสียบ ไปใกล้คุ้ย
ตกใจเหมือน ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ควายควาย พอแล้ววันนี้เปียกมัวแล้ว
โอ้เมามันมากเลยครับตอนนี้
ชักว่าวครับชักว่าว
ตามติดชีวิตหนุ่มโบราณ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับผมแซมหนุ่มโบราณนะครับกลางทุ่งนาเลยวันนี้นะครับตามติดชีวิตหนุ่มโบราณแบบบ้านๆตอนนี้เราอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับอยู่กลางทุ่งนาเลยวันนี้เราจะมาวิ่งว่าวกันนะครับผม นู่นก็คือ ขาวิ่งนะครับวิ่งว่าวกัน กลางทุ่งนาเลยแล้วก็มีควายมีอะไรโอ้โหธรรมชาติธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมโยน ว่าวจุฬาของตาสมหมายกันว่าจะเป็นยังไง
ควายบ่ แกคือปล่อยควาย ไปหากันให้หยัง
<laughs> วิ่งว่าวตอนเย็น
ล่างกินไปได้เลย
สูงเท่าไรนี่ตา
สัก1.50 ม
<laughs> มันตื่นกล่อง มาเสียก
เพชร
<laughs> บัวไม่อ่านดอกขันว่ามันสิส้นสีแดงมันส้นราวไปแล้ว ไม่เกี่ยวดอกมันมาขุนคนนี่เสีย เพื่อประเดี๋ยวย่านสีแดงเลยล่ะ เมื่อกี้ควายตื่นกล้องนะครับเสด็จด้งแบบนึง ว่าวจุฬา
มา นี่บ่อยู่กับสร้างมันพอได้ถ่ายภาพได้ ยามมันบ่มีลมยามมัน เบอร์ ลมมันแห้ง
นี่ครับ นี่คือผู้ชม
มัดไปทางไหนนี่ ไปทางไหน
พุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว
ใช่หรอ
ปล่อยเชือกขึ้นแล้วเอ้า มา ไปปล่อยเอง
นี่
ฮะ
มัดเชือก
เชือก ไปใกล้คุ้ย
ตกใจเหมือน
นี่มาปล่อยหัวกันหน้านี่
โอ้
มายำเชือกหัวกันหน้า
พุ่นไปย่างเชือกย่างเอาเชือกไปพุ่น
เดี๋ยวไป
มาปล่อยเชือกหัวกันหน้าพอดี ไปยิงนะ
ฮะ
พี่ตองอะวิ่ง
วิ่ง เดี๋ยววิ่ง
เฮ็ดปะล่ะ
ตอนนี้ทำการไล่เชือกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยนู่นหัวคันนาไกลๆนะครับ
เขาปล่อยเชือกจะตรงนี้ละ คนปล่อยเชือก คนไปปล่อยว่าวไปนู่นอีก ปล่อยตั้งนั้นละ
นี่ก็คือ
ยาวไปเลยครับยาวไป
จุด
ปล่อยกัน
ส่งว่าว ขึ้นไม่ขึ้นครับผม
ขึ้นมันมีลม
เราดู ข้างล่างอาจจะไม่มีครับข้างบนครับกระพือปุ๊บๆเลย <coughs> นี่ก็กำลัง ปั่นดออยู่
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
นู่นครับ คนส่งว่าว ครับ ดูจะไป ไกลแค่ไหนนู่นบินไปไกลๆเลย
พี่เดิน
เต้นย่านคุ้ยป่ะ ฮะ
สิเพชรนี่ตะกร้อให้พี่ตองเฮ็ดให้
เฮ็ดยังก็
เฮ็ดตะกร้อ
เมจะเกาะ
เฮ็ดมันหมุนมันหมุน
นี่เรา ปล่อยเชือกครับ เชือกนี่ยาวมากๆ นี่เมื่อกี้นี่ถ่ายแค่2เกมนะใช้เวลานานขนาดนี้เลย
พอ เดี๋ยวไปขึ้นมากัน ดึงสร้อยกันได้ป่ะนี่
จาก
มัดตึก อนิจจาวัตสังขาราอุปัตถวยธรรมิโน นี่อย่าง หัวเราะอย่างวะ
มืออื่นพี่ตองสิไปลงไหน
ตาพร้อมแล้ว
ไป
ดึงให้ตึงๆ
แต่กล้องต้องรีบวิ่งแล้วครับ
มา ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
เบากันแล้วครับ
ชักว่าวชักว่าว แล่นแล่นแล่นแล้วก็ชักว่าว โอ้พอแล้ววันนี้เปียกมัวแล้ว
โอ้เมามันมากเลยครับตอนนี้
ชักว่าวครับชักว่าว
แล่นแล่นแล่น แล่นแล่นแล่น
จากกล้องวิ่งจำไม่ทันแล้วครับ
แล่นแล่นแล่น
ไม่เปิดลงละ เอาสิข้างล่างมา มันเกิดมันลงทำ
เห็นไหมครับ
ลงแต่คือลง คอยลงหาตีต้นไม้
สร้างเลย
ปรมาจารย์ชักว่าว
ชักเรา
ที่พวกใหม่มัน
ดีๆต้องชักอีก ดึงเสียกันเลย ชักเรา ชักเรา เล่นเล่นเลยไม่ถึง ชักเราดึงลงเลย เดี๋ยวชักเราลงก่อน เฮ้ยติดต้นไม้
ติดบ่ล่ะบ่ติดเนาะ
ติด
ลมไม่มีนะครับ ว่าวลงแล้ว
เออได้อยู่
ดังทุบเลยเนาะ เก็บเสีย
เป็นยังไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
โคตรเมื่อยเลยนี่ เกือบตายครับ
ร้อนคอเลย เหนื่อยไม่เหนื่อยถามใจเธอดู ไม่ต้องถามใจหรอกถามตัวเองนี่ มันเหนื่อยข้างในข้างนอกไม่เหนื่อยเท่าไหร่ หอบเลย
ดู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 ตกหุ่ม เก็บเสียพี่ตอง
นะ
เก็บเสีย
เก็บเล่มป่ะไม่ต้องเรียนแล้ว
แม่ เราค่อยเรียนอีกถ้าเรียนน่ะ
พอแล้วเนาะ
วันนี้มันมีลมพี่ยังทุกวันเลย
สรุปวันนี้กินแห้ว ไม่ขึ้น
วันนี้เราเมื่อคืน2 วันเหรอ
ใครอยากได้ว่าวสวยๆนะครับผม สั่งได้ที่ ตามหมาย <laughs> ไม่แพงนะครับผม สั่งมาได้นะครับ สั่งมาเลยใต้คอมเมนต์นะครับผม สั่งมาเลย จัดให้คันสวยๆนะครับ ว่าวจุฬาฝีมือดี เหลาไม้กว่าจะได้แต่ละแท่งนะครับใช้เวลานานมาก ครั้งยอดไม้ ชักไม่ดีมีตกน้ำ นู่นครับเอาว่าวกลับเข้าอู่แล้ว วันนี้ไม่ขึ้น วันนี้ก็วิ่งว่าวนะครับสรุปไม่ขึ้น ลมไม่มีข้างบน <laughs> วันนี้ก็วิ่งไม่ขึ้นนะครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตามติดชีวิตหนุ่มโบราณ